โอ้
ええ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 え。
ตอนนี้กี่โมงอะ
โอ้โอ้การ์ดจออีกแล้ว โอเค
ตีไป300อ่ะ
300
<laughs> ไอสัตว์24 องศาฟาเรนไฮต์สวยพี่มาลี แรงลมซ้ายอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่แรงลมก็ซ้ายจริงๆว่ะ
ใช่มาซ้ายแล้วออกขวา
ไม่ของมึงเป็นเนินหินเนี่ย มันตีกลับ แต่จริงๆลมตีซ้าย
ถ้ากูจะยิงนี้กูต้องเล็งประมาณนี้ แล้วมันก็จะโดนตรงนั้นไม่โดนตรงนี้
เอา
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ได้ดิ หาอยู่ไอ้สัส
ยกมือขึ้นใครจักแร้เปียก เฮ้ย ไม่เจอการ์ดจอ